นี่พี่เน
แล้วก็อีกอันนึง
ยิ่งใหญ่พี่
ถ่ายตรงนี้อย่าง
ครับสวัสดีครับผมนักเรียนเตรียมทหารกฤชณัท สายันนะครับ ชั้นปี2ตอน3เรื่องที่1วันนี้จะมาแนะนำหนังสือน่าอ่านเรื่องปรารถนา เขียนโดยวรพลพันพงศ์ครับ ดูครับหนังสือเรื่องความปรารถนาครับเป็นหนังสือที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความปรารถนาในความหมายกว้างๆครับทางด้านความรัก ความฝัน ความหวังต่างๆครับ ครับผมสำหรับข้อคิดของเรื่องนี้นะครับผมคือยอมรับในความเปราะบางของตัวเองนะครับผมเพื่อก้าวข้ามผ่านมันไปแล้วครับผมและสำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับผมสามารถ ใช้บริการได้ที่ห้องสมุดโรงเรียนเตรียมทหารนะครับผมในหมวดของนวนิยายครับขอบคุณครับผม